ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมากลิ้งลูกกลิ้งเก็บฝุ่นที่นอนกันนะ โอเค ก็จะทำการไขลูกกลิ้ง ไปมาแบบนี้เลยครับ ดูลูกกลิ้งเก็บฝุ่นแบบเนี้ย ดี ทำไมน่ะหรอ ตรงเทปสามารถดึง แผ่น สติกเกอร์ออกได้ หมอน ก็ต้องถูด้วยนะ กลิ้ง เรียบร้อย โห ใช้หลายแผ่นอยู่นะ ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เสร็จแล้ว